เครื่องให้ดูก่อน เปิดเครื่องขึ้นมาขึ้นโลโก้อย่างนี้เลยครับ Samsung Galaxy เจ เก้า Prime นะครับ เห็นไหมงานสวยงานดีมากครับ ตัวนี้เป็นงานเกาหลีนะครับ งานเหมือนแท้ใส่อุปกรณ์แท้ได้หมดทุกอย่าง งานสวยมาก มีคนบอกว่าแจกแจก ตัวนี้นะครับ หน้าจอกว้าง หก นิ้วนะครับ หน้าจอกว้าง หก นิ้ว ซี พี ยู สี่ core สเปคเดียวกันกับรุ่น Samsung Galaxy เอ เก้า นะครับ สเปคเดียวกันกับ เอ เก้า เลย เดี๋ยวเปิดเครื่อง test ให้ดูก่อน วันนี้เราจะลอง test เรื่องกล้องว่ากล้องชัดแค่ไหนนะครับ เรื่องความเร็ว เรื่องความเร็วต่างๆนะครับ เห็นไหม ว่าสามารถ touch screen ได้แบบเร็วมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้กล้องหน้านะครับ อยู่ที่ ห้า ล้าน กล้องหลังอยู่ที่ แปด ล้าน เดี๋ยวจะลองถ่ายภาพให้ดูว่าถ่ายชัดมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองถ่ายผลไม้ลองดู เห็นไหมครับ เดี๋ยวถ่ายนะชอบโอเค เรามาดูภาพที่เราถ่าย นี่คือภาพที่ถ่ายครับ ซูมไม่มีแตกนะครับ แล้วก็เฉดสีทุกอย่างคมชัดหมดเลยนะครับ แล้วลองดูเข้าลองเข้า YouTube ลองเปิดเพลงลองทดสอบเรื่องเสียง อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ลืมบอกไปเลย ตัวนี้นะครับ พระเอกเลยก็คือ ปุ่มโฮมตรงกลางนะครับ ไม่ใช่เป็นระบบกดอีกต่อไปนะครับ ปุ่มโฮมหรือว่าปุ่มตรงนี้ ปุ่มกลางปุ่มโฮมตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ระบบกดอีกต่อไปนะครับ รุ่นนี้เป็นระบบสัมผัสครับ ใช้การสัมผัสแทนการกดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องออกแรงกด แล้วก็ลดการแบบว่าปุ่มเสีย ปุ่มค้างปุ่มอะไรไม่ต้องอีกต่อไปเราใช้แค่ระบบสัมผัสนิดเดียวครับ เดี๋ยวแอดมินจะลองเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เปิดเพลงอะไรให้ดู ลองดู YouTube เนาะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดู YouTube ให้ดูนะครับ